เอามีดกับส้อมให้หน่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับนะครับ ตอนนี้พบกับผมอีกแล้วนะฮะ และเตโตนะฮะ EP นี้เรามาอยู่ที่ร้านเนื้อแท้ บังโตนะครับผมว่า Silly Fools นะครับผม คนที่ร้องเพลงสรุปว่าฉันนั้นดูไม่ดี ทั้งที่เธอไม่ดู <laughs> อะไรประมาณนี้ครับทุกคนเอาละครับวันนี้นะครับเราก็ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของร้านนี้ร้านไปแล้วนะครับผม นั่นก็คือเนื้อดี เนื้อแท้ แล้วก็เนื้อของเขาเนี่ยนะครับ เรียกได้ว่า แขวนไว้อีก 15 วันประมาณนี้ทุกคน เนื้อมันจะอร่อยมากๆเลยนะ ยิ่งผมดูวิดีโอเขาแล้วผมอยากเลยครับทุกคน เอาละฮะ วันนี้เราก็มาถึงแล้ว แล้วก็ได้บัตรคิวหรือยัง ไหนดูดิ เราได้คิวที่ 6 นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันเลยนะครับผม เข้าไปเลยไหม เข้าไปเลยเนาะ ไม่ต้องเสียเวลาละไปเราเข้าไปข้างในกันเลย ว่ามีเมนูวันนี้มีเมนูอะไรบ้างนะครับ โอ้โห คนเยอะเลยทีเดียวเชียวนะครับทุกคน เอาละฮะ วันนี้นะฮะ วันศุกร์เปิด 4 โมงถึง 2 ทุ่ม เสาร์อาทิตย์เปิด 8 โมงถึง 2 ครึ่งนะ วันศุกร์ปิดเบรกด้วยนี่ 11 โมงถึงบ่ายโมงครึ่ง จองโต๊ะล่วงหน้าด้วยนะครับ โทรเลย 0 9 2 7 4 4 6 6 0 2 4 แหมไป อุ๊ยเขาบอกให้ดึงใช่ไหม เราผลัก โอเคครับ ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วใช่ไหม เราเข้ามาข้างในแล้วนะครับทุกคน แล้วก็บรรยากาศคนเยอะมากๆนะครับ ทุกคนนี่คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยดูดิ ดูคนดูคนดูสายไปเรื่อยๆ นี่โอ้ เมนูคิดมาจากบ้านอยากกินอะไร
อ๋อทูมาทอก
โทมาฮอค
โทม
เดี๋ยวเปิดดูดีกว่า เอาละฮะเราจะมาดูนะฮะว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับผม นี่บิฟรัต โจ๊กน่าจะเป็นอาหารเช้าเนี่ยอันนี้ นี่ สเต็กโทมาฮอคนะครับนี่เอานี่
เอาอะไรนะ
สเต็ก โทมาฮอคนะ <laughs> เออเจ๋งไว้ ทีโบนสเต็ก ชอบไหมโน่เหรอ
อันนี้คล้ายๆกันเลย
อ๋อคล้ายๆกัน โอเค ใส่ข้าวเลยเหรอ
ข้าวอะไรนะข้าวหมก
ครับทุกคนเราเตรียมมาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเปิดเมนูไปดูนะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อดินใช่ไหม ก๋วยเตี๋ยวอะไร ก๋วยเตี๋ยวอะไร
ไม่ใช่หรอ เนื้อตุ๋น
อ๋อก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น <laughs> โอเคเกาเหลาเนื้อตุ๋นข้าวหมกเบเกอร์เนื้อซุปนี่เราจะกินนะครับ
นี่สเต็กแจ่วด้วย
เธอต้องรีบถ่ายเอานี้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาเอาเมนูไป นี่เอาเบอร์เกอร์ด้วยเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ เอาเบอร์เกอร์อันหนึ่งนะเอาเบอร์เกอร์อันหนึ่งนะ
มี3ไซส์1 2 3มี3
กินสองคนเอาอันนี้แล้วกันเนาะเอาตัวกลางเบอร์เกอร์ไป น้องมารับออเดอร์ละ
ครับอะไรดีครับ
พี่อันนี้อันดับแรกเลยครับนี่สเต็กโทมาฮอค
โทมาฮอคครับก็คือโทมาฮอคนี่คือเป็นเนื้อหน้าตู้นะครับต้องเลือกหน้าตู้เอาเพราะว่าน้ำหนักมันจะไม่แน่นอนนะครับ
อ๋อได้ครับพี่แต่ว่าผมต้องเดินไปที่นู่นไหม
ใช่ครับ
อ๋อต้องเดินไปด้วยเหรอ
ต้องเลือกด้วยครับ
แล้วก็อะไรที่ไม่ต้องเดินจะได้บอกทีเดียว
ก็คือทุกอย่างนะครับยกเว้นส่วนสองตัวเนี่ยครับคือต้องเดินไปเลือกหน้าตู้เอา
อ๋อมีสองตัวนี้ที่เหลืออ่ะงั้นเอานี่ก่อนเดี๋ยวค่อยเดินไปทีเดียวนะโอ้อันนี้สเต็ก แจ่ว หนึ่งเบอร์เกอร์นะ เบอร์เกอร์ชิ้นกลางหนึ่งมันนี่เนื้อตุ๋นนี่มาหนึ่งอันนี้ป่ะซุปเนื้อเธอชอบกิน
ไม่เอา
ครับ
เอาเกาเหลา
อันนี้คือเป็นเกาเหลาหม้อไฟครับ
เกาเหลาหม้อไฟ
ใช่ครับ
เอา
เอานี้
โอเคครับ
มาถึงต้องกินกะเพราอะไร
ก็คือ ผมแนะนำก็เป็นกะเพราเนื้อเค็มนะครับจะอร่อยแล้วก็กะเพราเนื้อสไลด์ก็อร่อย
นี่ งั้นเอาอันนี้นะ
กะเพราเนื้อเค็มนะครับ
เอากะเพราเนื้อเค็มมากินครั้งหนึ่ง
ครับก็ส่วนของโทมาฮอคก็ประมาณนี้ครับ
ชิ้นไหนก็ได้ครับพี่
ใช่ครับชิ้นไหนก็ได้ครับ
ได้ครับเอาเลยครับ
เอาชิ้นไหนครับคือราคาก็จะต่างกันไปนะครับตามน้ำหนัก
เอาชิ้นนี้ไหม
แล้วแต่ชิ้นเหรอ
ชิ้นลูกชิ้นเนื้อใหญ่หน่อยไหมพี่
อ๋อแล้วแต่น้ำหนักเหรอคะ
กินสองคนอ่ะ
ใช่ครับ
มันกินสองคนนะครับเอาชิ้นนี้ไหมชิ้นที่สามเนี่ย
อุ้ยไม่ต้องหรอกเอาประมาณ
นี่มันมีข้างบน นั่นเอาชิ้นที่สามเนี่ย
อ๋อนี่ครับ
เอากลางๆเอาพี่ไม่ต้องใหญ่มากอ่ะ
ชิ้น 735 กรัมใช่ไหมครับ
ใช่ 1,300 3
1,300
โอเคครับได้
นะ
เดี๋ยวไปรอที่โต๊ะได้เลยครับ
เอานี้ไปด้วยเหรอ
บังครับบัง หยิบโทมาฮอคให้หน่อยครับ เป็นเครื่องเคียงของมัน
ที่สีนี่เม็ดข้าวเหรอคะ
ใช่ครับผมมันจะเป็นไม่มันจะเป็นสีหญ้าเชฟรอนนะครับไทยเกิดสีแดงสีเหลืองนะครับ
อันนี้หญ้าเหรอ
มันเป็นสีทำจากหญ้าครับแต่มันเป็นข้าวครับผม
อ๋อ
ทำให้เกิดสี
เอามาผสมข้าวเหรอคะ
ใช่ครับผม เราจะไม่ใช้สีผสมอาหารนะครับ
เอาละครับ ข้าวหมกใช่ไหมข้าวหมกอะไร
ข้าวหมกเนื้อตุ๋น
ข้าวหมกเนื้อตุ๋นก็มาแล้วนะครับ ทุกคนเอาละฮะมาดูนะครับ มันจะมีอะไรบ้างนะในนี้นะก็มีน่าจะเป็นน้ำซุปนะครับผมแล้วก็มีผักให้นะครับผมแล้วก็มีน้ำจิ้มให้นะครับ แล้วก็ข้าวแพงที่สุดใน โลกเลยก็ว่าได้นะตัวนี้ข้าวโลละ100นะครับเขามาทำ ทุกคนมันจะอร่อยไหมนะ กินเลยป่ะ อันนี้ใส่เลย เทเลยนะ เทอย่างนี้ป่ะ ไม่ใช่เหรอ ทำไง ทำยังไง
ใส่ให้เยอะไงเดี๋ยวมันจะเสียรสชาติอ่ะ
อ๋อตักใส่นี่เหรอ
เออ
อ๋อนี่เหรอ ทุกคนก็จะมีเนื้อนะครับผมมีหอมแดงนะครับ น่าจะเป็นหอมแดงนะหอมทอดนะครับทุกคนแล้วก็เนื้อนะครับผมแล้วก็มีผักให้นะครับผมนี่มีผักให้แล้วผมจะลองชิมนะครับทุกคน ซึ่งไม่เคยกินเลยนะเนี่ยครั้งแรกเลยนะทุกคนนะ กินได้นะ <laughs> หิวแล้วเนี่ยโอ้โห เนื้อแน่นมากทุกคน ถ้าพูดถึงเนื้อเลยนะ เนื้อเป็นเนื้อจริงๆอ่ะเนื้อจริงๆอ่ะเนื้อแน่นมากแล้วต้มได้เปื่อยมาก เคี้ยวง่ายครับ อร่อยครับทุกคนลงตัวครับ ผมไม่เคยกินนะแต่ก็อร่อย
อันนี้อะไรคะพี่
เกาเหลาครับ
เกาเหลา
หม้อไฟ กินให้อิ่มเลยได้ไหมกินหมดเลยได้ไหม กินหมดเลยได้ไหมแล้วสั่งใหม่นะ ซึ่งความรู้สึกผมนะครับก็คือ เขาเอาเนื้อเนี่ย
ขออนุญาต
ครับ คือมาลงตัวทุกคนบอกไม่ถูกผมไม่เคยกินนะ อีกทีนึงแล้วกันนะคุณ
ขออนุญาตครับ
อะไร กินก่อนเลย เดี๋ยวสั่งใหม่ เฮ้ยกินอย่างอื่นมั่งดิ
กินอื่นมั้ง อร่อยอ่ะมันอร่อย
เขาจ้างมารีวิวปะเนี่ย
นี่มันอร่อยจริงๆบ้าเขาไม่ได้จ้าง ช่องเรายังไม่โตเลยยังไม่ได้ดังเลยไม่มีเขาไม่รู้จักเราหรอกนี่ผมมาผมพูดจากใจจริงๆไม่ได้จ้างไม่ได้จ้าง
เสียตังค์เอง
เสียตังค์เองซื้อเอง
กินเองรีวิวเอง
กินเอง พูดตามความรู้สึกครับ
นี่ข้าวหมกไก่ตุ๋น มันไม่กลิ่นอะไรวะขมิ้นเหรอ อร่อยแปลกๆดูข้าวดิ ปกติข้าวธรรมดามันจะเม็ดสั้นๆเนาะอันนี้ข้าวเม็ดยาว เห็นไหม เนี่ยข้าวเม็ดมันยาวๆอ่ะ ไปฝั่งนู้น
เฮ้ย เฮ้ยก่อนอื่นชิมก่อนดีกว่า ชิมก่อนแล้วค่อยปรุงนะ ตอนอื่นแล้วก็ชิมก่อนดีกว่านะทุกคนค่อยปรุง รสเนื้อจริงๆครับเนื้อจริงๆแล้วเนี่ยเนื้อตุ๋นเนี่ย อ๋อกลมกล่อมอร่อยครับทุกคน
เป็นยังไง
เข้มข้นมาก นี่ยังไม่ได้ปรุงอะไรนะ
ขอชิมก่อนได้ไหม ก่อนที่จะปรุง
เห็นไหมครับ น้ำตัก ให้ชิมเนื้อก่อนเลย ไปเอาไป ไม่ชิมก่อนนะฮะนี่ยังไม่ปรุงนะจ๊ะ ปรุงแล้วนะ อันอื่นเดี๋ยวเราต้องใส่เผ็ดลงไปก่อน นะครับ ปรุงเครื่องปรุงก็ปกตินะครับ เหมือนเราปรุงก๋วยเตี๋ยว เรียบว้าว ไม่ต้องปรุงเยอะครับทุกคนมันนัวอยู่แล้ว ว้าว โอเคเดี๋ยวจะชิมเนื้อก่อนนะทุกคน ดูเลย ราคาเข้าถึงครับทุกคนไม่แพง คือหมดแล้ว สุดยอด อร่อยรสชาติเนื้อจริงๆแล้วก็เนื้อ พูดถึงเนื้อนะ เนื้อเขาเป็นเนื้อที่มัน บอกว่าอร่อยอ่ะต้องลองนะต้องลอง
เป่าก่อนไม่เป่าร้อน อืม อร่อย อร่อย เริ่มเหมือนบินได้ ปั๊บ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 
อันนี้ กะเพรา
กะเพราเนื้ออะไร
กะเพรา อันนี้
กะเพราเนื้อเค็ม
กะเพราเนื้อเค็ม ชิมดิชิมดิชิมนี้ได้ ไม่เผ็ดเนาะถือว่าไม่เผ็ด แต่เราสั่งเผ็ด พูดถึงว่าการกินเผ็ดของเรามันอาจจะเยอะถือถึงไม่เผ็ดเรากินเผ็ดได้สบาย ชิมเดี๋ยวน้ำลายไหลเมื่อกี้เห็นกินเห็นเรากินแล้วน้ำลายไหลด้วยกึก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 แหม ให้ชิมให้ชิมเป็นรู้สึกไง ไม่เผ็ดมากนะ ถือว่าใช้ได้นะ
ทำการบ้านมาแล้ว บอกว่าสั่งเผ็ดกลางอ่ะมันไม่เผ็ดนะ ก็เลยบอกให้เอาเผ็ดมากเลย
อร่อยไหม เป็นไงรู้สึกรสชาติเป็นไง
อร่อยมาก
เราน่าจะ
แล้วก็
ถ้าเราอยากกินรสชาติเนื้อจริงๆเราต้องสั่งกะเพราเนื้อชิ้นใหญ่ๆเนาะ ใช่ไหม
แต่อันนี้ มันจะเป็นชิ้นเล็กๆแบบ อยากกินเบอร์เกอร์
ไปกินเบอร์เกอร์ เอาเลย
อืม สดจริงได้ไหมอันเนี้ย
เอาเลย
อืม
ให้ชิมก่อนเลย
อันนี้ปลาแรมปลาแรมหมอมันวะ
ขออนุญาตเก็บที่ตรงนี้นะครับ
เท่าหน้าหนูเลย นี่ไซส์อะไรไซส์กลาง
ใช่
พี่ๆดูสิ มันเท่าหน้าหนูเลย <laughs> มันเกลือไซส์กลางเนี่ย
ตัวใหญ่มาก กินสองคนไม่หมดนะ โอ้ คนมองเธอเต็มเลย
จริงเหรอ มองเนาะ ขออีกคำหนึ่งอร่อยอ่ะ ไม่สวยทำไม่ได้นะบอกเลย อร่อยอ่ะ เบอร์เกอร์อะนุ่มๆฟูๆข้างในอ่ะ ได้ดูคลิปที่เขาทำเนี่ยขนมเนี่ย ขออีกทีหนึ่งนะคะทุกคน
ไอ้ยาใส่ลงไปเลยอย่างเงี้ย
กินได้น่าเกลียดนะคะเห็น
อืม
เอออย่างนี้แหละ เป็นไง
แค่เบอร์เกอร์อันเดียวก็อิ่มแล้ว สเต็กมายังไม่รู้จะกิน รสชาติก็เนื้อล้วนๆครับ
ขนมปังเป็นไง
ผมกินมา เนื้อเนี่ย รู้แล้วว่าอร่อย เนื้อมันอร่อยมาก เดี๋ยวเรารอกินโมฮอคแล้วกัน
ซ่อมเนื้อ
นี่เรียกอะไรนะเนื้อแจ่ว
อันนี้ ใช่เนื้อแจ่วสเต็กเนื้อแจ่ว
ใช่ไหม สเต็กแจ่ว
อร่อยอ่ะ มันไม่เหมือนเนื้อย่างอ่ะเสือร้องไห้ยังไม่เคยสั่งของเลย ร้านเนื้อย่างนี่ แต่นี่
มันได้เนื้อจริงๆเนาะ
ก็จิ้มแจ่วทีนึง
เอาละครับทุกคนนะครับเมนูที่เรารอคอยนะครับ ตั้งแต่อยู่บ้านเลยใจคอยลอยเธอก็คือตัวนี้เลย เขาเรียกอะไรนะมอน โทมาฮอค medium rare นะครับทุกคนทุกคนเห็นเนื้อไหมเนี่ยโอ้ยดูนี่ โอ้ว้า สุดยอดใช่ไหมล่ะ ว้าทุกคนเอาละฮะเห็นเนื้อมันแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อข้างในมันดีกว่า นี่จิ้มลงไปเลย วับมาเข้าไปเลยฮึบ นี่เลย โอ้โห ชุบ เห็นไหมทุกคน แล้วก็เลยเกลือไปนิดนึง ว้าว นี่ ใช่ไหม นี่อะไรอ่ะอันนี้อะไร ลินทรายหรือพริกไทย
พริกไทย
พริกไทยเหรอ
เลียเลย
เคลียร์เลย นี่เหรอ
ใช่
อ่ะทุกคน ขออีกคำแล้วกันนะ มือกล้องกินได้ปะมือกล้องเลยปะปาดเองใช่ไหม โอ้โหดูเนื้อสิทุกคนนี่ เขากินยังไงวะ ไม่ถนัดเลยบอกเลย
นี่ขออีกช็อตหนึ่งแฮนเลย
มั่งเลยมั่งเลยมั่งเลยก็กินอย่างเดียวเลย
แฮนก่อน
ฮะ
ถ่ายให้เสร็จก่อนถึงจะกิน
น่าไม่หายเลย
เอาทงก่อน
ใช้มือไม่ถนัดเลยทุกคนจริงใช้มือไม่ถนัดนะ ใช้มือไม่ได้ขอใช้ปากเลย ถ้ากินหมดนะให้มันคนฉันกินหมดคนเดียวเลยน่ะ เลยน่ะ แบบเนี้ยขนาด แบบนี้ได้ ก็ใช้มีดไม่เป็นใช้มีดไม่ถนัด
มาทางนี้มั่ง <laughs> รอคอยมานานแล้ว ใช้มือได้ไหมอ่ะ ไม่เอาดีกว่าอายกล้อง ดิฉันขอแบบตรงมันๆติดมันนิดนึงนะคะทุกคน นี่ ตรงนี้นะคะ โอ้ มันเป็นยังไงบ้าง ดูดิ แรมีเนียมนะคะทุกคน กลับกันก็มีเนียมแรนั่นแหละ เกลือเนี่ยมาจากฝรั่งเศสเลยนะฝรั่งเศสเลยนะ
ใช่เหรอ
ฝรั่งเศส
ผมรบกวนถามนะอันนี้มันคือเกลืออะไรนะครับ
เกลือฝรั่งเศสครับ
อ๋อเกลือจากฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสเลยนะฝรั่งเศสเลยนะ
ใช่เหรอ
ฝรั่งเศส
จริงป่ะ
ไม่ใช่เกลือปัวไม่ใช่เกลือน่านนะเนี่ย <laughs> เกลือมาจากฝรั่งเศส
เนี่ยนะ
เราต้อง ดูเม็ดมันนี่ ใส่นิดนึงนะคะทุกคน
โอ้ โอ้
แล้วเราก็ใช้มือนี่แหละจ้วงเลยค่ะ
เป็นไง เป็นไง
อร่อย
เนื้อมัน เนื้อล้วนๆไม่มีน้ำแล้วก็มันไปเลยเนาะเนื้อมันแบบมีมันไปเลยอ่ะ
ทำซี่โครงมันเหรอ ยิ่งปาดเข้าไปยิ่งแดงปะแล่มปะแล่มว่ะ ดูดิ อุ้ยดูดิทุกคน อุ้ยเลือดซิบซิบ พ่อกินไหม <laughs> กินไหม
ได้หมดเลย
ลองดูก่อน ขนาดก้อยเนื้อยังกินเนาะ ก้อยเนื้อดิบยังกินเลย ลองมึง อืม อร่อย
ที่นี่นะฮะสรรพคุณที่เนื้อเขาเขียนไว้ว่า ฆ่ามาแล้วต้องมาตาก15 วัน น่าสุดยอดมาก
ตรงนี้อร่อยวะ
เอาละ
พ่อกินยัง ตรงเนี้ยข้างในมันเนี่ยตรงแดงๆเนี่ยอร่อย
เอาละครับทุกคนก็ เอาละฮะต้อง ขอขอบคุณนะครับร้าน เนื้อแท้หนองจอกด้วยนะครับผมสาขามีนบุรีนะครับผมโหวันนี้ถือว่าคนเยอะมากเลยนะครับและอยากให้คุณเนี่ยเข้ามาลองนะครับผม ที่นี่นะครับ The Beef Master by Mini B นะครับ เอาละฮะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปกินก่อนนะครับทุกคนนะฮะแต่บอกตรงว่าเนื้อคุณต้องมาลองนะอร่อยมากทุกคน เราจะลาด้วยคำคำนี้แล้วกันนะทุกคนนะ ดูดิดูดิทุกคนดูดิ Medium rare medium rare โอ้ รวมไหม โอเค นี่มาแล้วมาแล้ว ผมต้องหา ใหม่เอา medium rare
Medium rare medium ก็เอา medium rare นะครับ
สุกๆดิบๆคือบอกผมกินเลยได้ไหมพี่ผมไม่ต้องย่างได้ไหมพี่
medium rare ไม่ได้ครับ
นะฮะ กินไม่ได้ต้องให้สุกเอาดิบๆนะฮะ
มาดูใกล้ๆหน่อยค่ะ
เอาเป็น medium rare นะครับ
ชิ้นนี้ 1,300 บาท
เอาเครื่องเคียงเป็นอะไรครับเลือกได้สองอย่างครับเครื่องเคียงมีผัดผักน้ำมันมะกอกขนมปังกระเทียมเฟรนช์ฟรายแล้วก็มันบด
เครื่องเคียงแบบไหนมันเข้ากับเบ้าหน้าดีวะ เครื่องเคียงเอาอะไรก็ได้ที่มันอร่อยอ่ะพี่
มีอะไรบ้างนะ
มีผัดผักน้ำมันมะกอกขนมปังกระเทียมมันบดแล้วก็เฟรนช์ฟรายครับ
เลือกได้กี่อย่าง
สองอย่างครับถ้าโทมาฮอคเลือกได้สองอย่าง
เอาเฟรนช์ฟรายกับ
ผัดผัก
ผัดผักแล้วกัน
เฟรนช์ฟราย
นี่
เอาเทียบหน้าเลยสิคะคุณ ใหญ่
เอาละครับ โอเค เอายัง
แบบนึง
เอาละครับทุกคนก็ แล้วก็มา ก็อยากให้ทุกคนได้มาลองนะครับผมสำหรับที่นี่นะครับผม ร้านเนื้อแท้หนองจอกนะครับสาขาหนองจอกนะครับผมทุกคนThe by Master Company B
ไม่ใช่ไม่ใช่
The Beef Master Company B